คดีคดีเล็กคดีน้อยหลุดหมด
สองสาวทำอะไร โอ้โห พี่ลอมโชว์ฝีมือทำอะไรเนาะ ยวกยวกค่ะ ยวกยวก
เอฟ ซี เหลือกี่คนเนาะไปกันหมดแล้วมั้ง
เราไม่ไปแล้วค่ะรอกินส้มตำ
มา เอฟ ซี
เก้าสิบหกอ้าว ส่องไปดูแล้ว มันเห็นหน้าแม่บุญถิ่นแล้วก็หมุนเลย
ไม่มีถาดอะถาดมันเคยมีอะ
ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะตำส้มตำ
จานไม่พอใส่
โอ้โห ตำส้มตำ วันนี้กินตำส้มตำทั้งวันนะคะ จ้างคนงานปลูกมัน
ทั้งวันเลยเหรอ
อืม จ้างคนงานปลูกมัน รีบรีบให้มันเสร็จ <laughs>
เสร็จแล้วเราจะรีบมานี่ด้วยเนี่ย
รีบมานี่แล้ว
มาดีดีแล้วไปนู่นน่ะ
อุ้ยนิ้วล็อกเริ่มใช้ได้งานได้แล้วเนี่ย
อืม เก้าสิบห้าคนแล้ว
มันร้อยกว่านู่น
ปองปองปองโคกสากทะเลาะกัน โอ้โห โอ้โห คนให้เข้ากันอีก <laughs> ตำแล้วมันไม่เข้ากันบ่
เดี๋ยวนะจะเจอไหมถาดอะ
จะเจอไหม
มาเด้อ มาเด้อ เอฟ ซี ยั่วน้ำลาย ยวกยวกนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ไลฟ์นี้เนาะ โชว์พิลาวันนะคะ ตำส้มตำนะคะ ให้ป้าไทยบ้านเนาะ <laughs> กินอิ่มมาแล้วค่ะ แต่ยั่วยั่วยั่วน้ำลายเนาะ ส้มตำเราก็กินทุกวันทุกวัน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ตรงไหน
อื้อหือ
อ้าวแก๊สหมดถังไปแล้วไฟยังไม่เดือดเลยน้ำอะ
มันล่มไง มันล่มไง ลมพัด โอ้โฮ กินส้มตำหมดถาดนี้เนาะ
แม่บุญถิ่นเวลากินต้องบอกอร่อยเด้อ
จ้า
แล้วก็ต้องกินให้หมดนะ
<laughs> แม่บุญถิ่นรู้สึกอิ่มอยู่ โอ
แม่อย่าพูดดิ
้ ก็กิน
ต้องกินให้เยอะ
กินส้มตำ มา <laughs> จ้ะ อร่อยอยู่แล้วฝีมือพี่รอมเนาะ อร่อยมากๆเลย
ๆดีมากขนาดไม่ได้กินยังชมกันได้ขนาดนี้
ค่ะ ก็มันน่ากินจริงๆนี่ หอมมะนาวนะคะ แล้วก็มะเขือเทศเนาะ
อันนี้นะคะไม่อยากจะรอเลย
มันลมไง ลมมันแรง ก็จะลวก ลวก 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 มาเด้อ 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 กินส้มตำตอนบ่าย <chuckles> บ่ายแก่แล้ว <chuckles> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
พี่วลีโอ้โหครกใหญ่ของอร่อยมาก ไม่น่าเชื่อนะคะ เอฟ ซี
<chuckles>
หอมนะคะปลาร้าอันนี้ใครตำก็อร่อยไม่ใช่ฝีมือเราแต่คนอื่นเขาจะอร่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะสมมุติใส่สีสันเข้าช่วย
<chuckles>
เอามาช่วย เป็นมะละกอกรอบเขาไม่ได้ใส่น้ำปลาเขากินน้ำปลากันเปล่าผมเห็นปลาร้ามันเค็มอยู่แล้ว
อืม พอดีแล้ว
คุณกาญจนาคุณจันศรีกล้องมัวมากเลยเหรอคะเดี๋ยวนะ
คลิปนี้สาวๆกินส้มตำนะคะโอ้
ชัดไหมคะ คุณ เอฟเคซี โฟน นะคะคุณจันศรีคุณประดับ
กินส้มตำได้ ทั้งวันเนาะ
ทำอะไรกับข้าวตอนเย็นเดี๋ยวจะตำส้มเขาแล้วก็จะต้มผักกินกับ อันนี้แหละ กับส้มตำนี่แหละค่ะ พี่วรวีแกงอะไรคะยังไม่ได้แกงค่ะเดี๋ยวต้องตำพริกแกงอีกต่างหากไม่ได้ซื้อพริกแกงมามันไม่มี
อืม
คุณจันศรีนะคะขอบคุณนะคะครูโสวัสชวนแอปพันมาชิมด้วยเขาคงไม่มากินละ เอฟ ซี คุณพร้อมพันธ์นะคะครูโสวัส
ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนนะคะขอบคุณเช่นกันค่ะ
คุณครูโสวัสคุณจรนะคะครูโสวัสคุณจรนะคะคุณสำราญ
มาเด้อมาเด้อมาเด
เอฟ ซีฝากฝากเอ่อแอด้ไม่ได้อ่านนะน้ำถังเล็ก
อ มายั่วน้ำลายเด้อ
นี่นะคะเอฟ ซีช่องนี้ ฝากฝากให้กำลังใจช่องนี้หน่อยช่องอะไรเนาะ
<chuckles>
แม่บุญถิ่นกกอกนะคะเอฟ
ค่ะ
ซี
ช่องแม่บุญถินกกอกนะ ไม่ใช่บ่าวถินเด้อ เอฟ ซี เข้าใจใหม่นะคะ
อ๋อคิดว่าบาปถิ่นเหรอ
คิดว่าบ่าวถินตลอดเลยนะคะ ก็เลยไม่มีใครเข้ามา เขาบอกว่าฝั่งโน้นอยู่ฝั่งโน้น โอ้ แม่บุญถินเป็นผู้หญิงทำไมจะไปอยู่ฝั่งโน้น
อันนี้แม่บุญถิ่นกกอกนะคะ
แม่บุญถินกกอกนะคะ เป็น เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนมาตั้งแต่ ทีแรกเลยนะคะ เป็นแม่ค้านะคะ บอกแล้วว่าเป็นบ่าวถิน คุณ คุณเหม่งยังเรียกแม่บ่าวถินตลอด <chuckles>
ส่วนช่องนี้ก็คือ
<chuckles>
ป้าท้ายบ้าน Channel นะคะ
สวัสดี
ค่ะ
เอฟ ซีนะคะ
ค่ะป้าไทยบ้าน Channel จะ
สวัสดีนะคะ
แล้วจะเปลี่ยนช่องเป็นอินทิรา
ไปให้กำลังใจกัน
Channel
Channel โอ้
แต่ว่ายังไม่ทันเปลี่ยน
ชื่อเพราะ
จะเปลี่ยน
ชื่อเพราะเด้อ อินทิรา Channel
ชื่อจริงหนูเลย
อืม เอาเลย เอาเลย ป้าไทยบ้านมัน มัน มันชื่อเพราะ
ดีกว่าป้าไทยบ้านเนาะ
อืม ดีกว่าป้าไทยบ้าน อืม
ป้าแล้วมัน
เขารู้จักแล้วแต่เขาก็ต้องเข้ามา เพราะว่าเราเอาชื่อจริงนะ แม่บุญถิ่นก็ยังเอาชื่อจริงก็ยังไปตรงกับ
โอ้ยน้ำก็ไม่เดือดไม่ไปไหนเลย
<laughs> ค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ
พี่อนุวัฒน์ น้ำมันไม่เดือดได้ตั้งนานแล้วเนี่ยแก๊สอะ
เอ้า แก๊สมัน ไม่แรงบ่ มาอยู่ฝั่งนี้กัน
ไปเปลี่ยนหัวใหม่
มันแดด โอ้ย อยู่ฝั่งนี้ก็แดดแดด
ก็มันถึงไม่สุดหรอกแต่ลวกมันไม่สุก
นี่นะคะ
ลวกอะไร มันก็ไม่น่าจะกิน เอาถั่วฝักยาวต้องมีถั่วฝักยาวกินด้วย
นี่ค่ะ ส้มตำ ส้มตำนะคะ โอ้ ถั่วฝักยาว งามงามนะคะ กรอบกรอบ
ที่จริงมันต้องให้น้ำเดือดนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เอฟ ซี แต่ว่าไม่อยากจะรอแล้วเนี่ย
ยั่วยั่วยั่ว
ใจร้อน
มันคงเดือดแล้วล่ะ
ต้องโทษแก๊สนะคะ
แก๊สมันก็ดัง มันก็แรงอยู่
คุณนิ่มเคโปงคุณลงบอกน้ำ ถังเล็กไปค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณชีสเค้กคุณกฤษดา
ขอบคุณพี่ลอมนะคะ ที่ฝากช่องให้นะคะ
ค่ะ พี่แสงพี่ก้าวคุณกฤษดานะคะพี่แอดคุณ
มาเด้อมาเด้อมาเด้ อมาช่วยแม่บุญถิ่นนะคะ
นาสตินาพี่แอดมีมีผู้ใหญ่ใจดีบอกว่า
กินส้มตำกับพี่ลอม
ตอนนี้แกจะให้เป็นจำนวนเงินมาแต่ว่ามันก็จะไม่ถึงเท่าที่ศักดิ์สิทธิ์เขาประมาณแต่ว่า
ขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นกันนะคะ
ก็เขาช่วยมาก็โอเคแล้วนะแต่ว่าตอนนี้ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้เดินเดินเรื่องแต่แกพูดอยู่นะคะ คุณศรีนวลแอดดูห้องน้ำลูกยุงคงเต็มเอาแมสมาใส่ ก็ ในห้องน้ำอ่ะมันมันไม่มีลูกยุงเต็มหรอก เอฟ ซี ว่าถัง แอดใช้แบบ ถังนั่นคือใช้แล้วหมดไปใช้แล้วหมดไปนะคะ แต่ว่ามันอยู่ในตามป่ายางนี่แหละเยอะคุณนาลีขอบคุณคุณคุณคมตาคุณยุพินคุณนาลีนะคะปุยนุ่นพี่รอมเราเราไม่กินปลาร้าเอาตามแต่มันไม่มีถั่วลิสงปุยนุ่นไปไปแล้วมั้ง
<laughs>
ปูก็ไม่ได้ซื้อมาถั่วเยอะ แต่จริงๆนะพี่ตำปูไทยพี่ตำส้มตำไทยอร่อยนะ
แอดลองโชว์ฝีมือตำส้มตำ
มันจะเปรี้ยวหวานมันจะเปรี้ยวหวานมากเลยอร่อยมาก ตำข้าวโพดก็อร่อย คุณกุหลาบคุณสมควรนะคะคุณน้ำพรเดี๋ยวไปกินด้วยค่ะ คุณขอบคุณคุณธนากรปุยนุ่นทำอะไรพี่รอมส้มตำค่ะคุณอัธยูคุณอโปโลป้าจุ้ยสับมะละกอไม่เข้าเลยเนาะ ใช่คือแบบมันมันเป็นอะไรที่คนใจร้อนนะคะ เสียงน้องปอนหรือเปล่าใช่ค่ะคุณเครือวันคุณแม่มนะคะคุณแจ่มจันทร์คุณยุพาค่ะคุณพรสวรรค์คุณสศิประภาคุณทาม ป้าจุ้ยค่ะ แซ่บหมดแล้วนะเขาจะแซ่บหรือเปล่าไม่รู้ ลองชิมกันได้นะคะ แอดเบื่อน้ำเนี่ยเบื่อแก๊สเนี่ยมันไม่ไปไหนเลยนิ่งกริบ เปิดไฟแรงสุดแล้วนะคะ เอฟ ซี แก๊สที่ซื้อมาไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรตอนนั้นไปบอกร้านเขาที่บอกว่า เปิดตั้งอย่างเปิดตั้งสุดแล้วมันก็ดังอู้อย่างดังเลย แต่น้ำนิ่งเงียบกิ๊บ คุณชูชัย คุณอ้อมอินนะคะ คุณสวนี คุณสวนีค่ะ คุณสันสนีนะ คุณออกัส คุณภูมิซับชาแนล คุณอรวรรณ คุณโฟนออปโป้ อ้าว ใครมาทำอะไรอีกเนาะ ถ้าเกิดไม่ชอบพวกเราก็ไม่ต้องมาหาพวกเรานะคะ ท่านใดที่ไม่ชอบ